สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเทศกาล Festa Major de Gracia กันนะคะ
Supermercado Asiático.
โอเคค่ะ กาแฟหนึ่งแก้ว สองแก้ว แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ What is
อันนี้ Fartons, the name is Fartons.
Fatos?
Paella de salto.
Total how much you pay?
Twelve euros.
Twelve euro. Oh my god.
แวะเติมพลังด้วยกาแฟและเบเกอรี่ก่อนเลยค่ะ ตอนเวลาสองทุ่ม เพราะวันนี้เราน่าจะต้องเดินเยอะกันมากๆเลย สำหรับเทศกาล Festa Major de Gracia ถือเป็นหนึ่งเทศกาลที่นักท่องเที่ยวนะคะ ทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วก็มาเยี่ยมเยือนมากกว่าปีละหนึ่งล้านคนเลย โดยงานก็จะจัดช่วงกลางเดือนสิงหาคมของทุกๆปีนะคะ โดยเป็นเทศกาลที่ตกแต่งถนนและประกวดนะคะที่ดีที่สุดในโลก โดยแต่ละปีผู้คนในย่านนี้ เขาก็จะลงมือ create โดยการเลือกวัสดุรีไซเคิลหรือว่าวัสดุเหลือใช้มาใช้ในการตกแต่ง และนอกจากจะทำให้ถนนสวยงามแล้ว ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ซึ่งมีมากกว่า ยี่สิบสาม จุดนะคะ ในทั่วเมืองกราเซียเลย โดยรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการขายเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็การขายอาหาร ซึ่งร้านอาหารที่อยู่ในละแวกนั้นก็ถือว่ารับไปเต็มๆเลยค่ะ นอกจากนั้นเขาก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงร็อกหรือว่าวงเรเก้หรือว่าอะคูสติกก็มี น่าเสียดายนะคะที่เขาไม่มีพี่บอยศรีชัยกับน้องแอนอรดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้น้องกล้วยอีกแล้วนะคะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าร้อนมากๆและต้องทำใจเรื่องนักท่องเที่ยว ว่าเราอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าที่ควร อย่างจุดนี้อะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ก็จะมีดีเจนะคะ มาเปิดเพลงให้เราฟัง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ที่คนแถวนี้เขาจะมาลงมือทำการตกแต่งนะคะ จากวัสดุรีไซเคิลนะคะ ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้มุมที่สวยงามอีกด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นงานใหญ่นะคะ แล้วผู้คนก็ค่อนข้างหนาแน่น อาจจะเห็นว่ามีผู้คนเนี่ยยืนรอเป็นจำนวนมาก เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาจำเป็นที่จะต้องกักตัว เอ่อ คนเหล่านี้ไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นน่ะ มันจะทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะแออัดมากเกินไป เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้ และเกิดอาการ heat stroke ได้นะคะ คือพอเราเห็นคนจากตรงนี้แล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราอาจจะไปต่อกันไม่ไหวแล้ว ก็เลยชวนเอริกว่าเรากลับบ้านกันเถอะ ในส่วนของห้องน้ำสาธารณะเขาก็มีให้ใช้บริการเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าถ้าอั้นได้ก็อั้นเถอะ อันนี้ผู้ชายก็เริ่มงอแงแล้วค่ะ เหมือนสาวพรกับบ่าวแม็กเลยอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะหนีกลับบ้านกันดีกว่านะคะ เริ่มหิวข้าวกันแล้ว แล้วก็ร้อนมากๆทุกคน ร้อนจริงๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ